กินข้าวแลงนะพี่น้องเนาะกินข้าวแลงนำ Maewhan นะคะพี่น้องจ๋า Maewhan ได้เป็นข้าวจี่นะคะ ปลาทอดนะคะ พี่น้องจ๋าปลาข่อทอดนะคะ แล้วก็ป่นบักเขือนะคะ พี่น้องจ๋าซุปบักเขือนะคะ นะคะ แล้วก็มีผักกาดหินนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ผักกาดหินแซ่บๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋าออกจากสวนนะคะปลอดสารพิษนะพี่น้อง นี่นะคะ ซุปบักเขือนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วปลาทอดนะคะ นี่นะคะ มาค่ะพี่น้อง กินข้าวนำกันเนาะ